สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาแก้ไขรถ Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ รีโมทกดเปิด กดปิดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ปัญหาที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ แล้วก็กุญแจหมุนได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยนะครับ เวลาสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ แล้วก็คอพวงมาลัยก็ล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจอต้นตอที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็คือตัว ESL เสียนะครับ ผมได้ทำการถอดตัว ESL ของลูกค้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัว ESL หรือล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ ใส่เข้าไปในตัวรถ แล้วก็ลงทะเบียนระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ ประกอบรถเสร็จจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ จบหน้างานได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ ใช้เวลาทำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้า ESL ตัวใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบรถนะครับ ลงทะเบียนระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ ตรวจเช็คโค้ด ลบโค้ดนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ รีโมททุกดอกก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจครับ บิดกุญแจนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้นะครับ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ มีบริการซ่อมแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทั่วไทยนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ กรณีไฟหน้าปัดไม่โชว์ เสียบกุญแจหมุน สตาร์ทเงียบไม่มีเสียงใดนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ โทรมาสอบถามอาการได้นะครับ